บทสรุปสองตัวบน ได้แล้วดูกันชัดๆนำเสนอเพื่อเป็นหลักการแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูกันชัดๆสองตัวบน ทั้งเลขเน้นและเลขที่ท่านจะชอบและไม่ชอบ เน้นไปที่เลขชนนะ วัดใจเด่น เน้นชนมาทุกงวด สามกับเก้า บางท่านอาจจะไม่ชอบเลขสามเลขเก้าก็ดูคู่อื่นนะฮะ ท่านอาจจะชอบเลขเจ็ด ชอบเลขแปดหรือว่าชอบเลขศูนย์หรือว่าเลขหกนี่ฮะดูเขยเหนือบนเด่นหนึ่งสามหกแปดท่านก็ย้อนดูได้นะครับ ย้อนดูได้ว่าท่านชอบเลขไหน ชนชอบใช้จัดไปลุ้นเฮเนี่ยคัดมาแล้วครับ คัดมาแล้วนี่คือเลขเด่นนะฮะสามหกหกเก้าเก้าศูนย์นี่คือติดมาทั้งสี่ติดมาดีบนสี่สูตร คัดมาให้แล้ว ถ้าไม่ชอบสามเก้าก็ดูเลขคู่อื่น เป็นตัวประกอบ เช่นท่านชอบเจ็ดก็จะมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองย้อนดูได้นะครับ ชนชอบใช้จัดไปลุ้นเฮ ว่ากันไปตามสูตรจัดให้ตามสูตร ชอบหรือไม่ก็แล้วแต่ท่าน คลิปนี้ก็นี่ประมาณนี้แหละครับ อันนี้เลขเด่นสำนักต่างๆ ที่ให้ไว้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เทพชัยนักคำนวณชนชอบใช้ จัดไปลุ้นเฮ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภกัน ย้อนดูกันได้ ว่าเป็นอย่างไรที่ให้ไว้ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ